สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตี๋เพชรยนต์นะครับ ในช่อง channel ของตี๋เฮงกระบะมือสองนะครับ เอาละครับ จอดอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยกระบะ Isuzu D-Max นะครับ Highlander ยกสูงสี่ประตูนะครับ พี่ๆท่านใดชอบสายลุยสายดุบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดผมขับกลับมานะครับ หาว่าไม่เชื่อนะลูกค้าดูที่ล้อได้เลยโคลนยังติดอยู่เลยนะครับ จอดปุ๊บรีวิวให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมรีวิวช้ากว่านี้ผมโดนแน่ๆนะครับ หมายถึงว่าโดนลูกค้าท่านอื่นจองไปนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบหก นะลูกค้าเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถปี สิบหก สี่ประตู Highlander นะฮะบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาด ใครนะครับชอบอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กับช่องทางของผมด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวว่าต่อไปนะครับ หากพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มเริ่มชมรายละเอียดด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับรายละเอียดด้านหน้านะครับ คือไฟหน้าเนี่ยก็ให้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลูกค้าอาจจะมืดนิดนึงนะครับ พอดีว่าแดดร่มลมตกนะฮะก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมดูนะครับโลโก้อีซูซุเห็นเด่นชัดเลยนะฮะสวยๆนะครับ ป้ายทะเบียนจอจานกอไก่ห้าเก้าหนึ่งห้าชลบุรีนะครับ ดูนะฮะสวยๆเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยทำอะไรนี่มีให้โคมเดียวกันมีให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับคิ้วเป็นโครเมียมแบบนี้สวยๆช่วงรอยต่อของรถรถรับประกันเหมือนเดิมนะพี่ๆบอกว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลยนะครับ ดูนะฮะรายละเอียดนะครับโคลนยังติดล้ออยู่เลยรถยังไม่ได้ผ่านการล้างปรับสภาพไปทั้งสิ้นให้ดูกันแบบเรียลไทม์แบบนี้เลยนะฮะแม็กเปลี่ยนแต่งให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนะฮะกิ๊บๆเลยคันนี้บอกเลยว่าดูนะครับดูโช้คนี่เป็นไง ลุยมาขนาดนี้นะครับผมโคลนติดแบบสภาพแบบเรียวๆเลยเอาเป็นว่าลูกค้าน่าจะชอบกันนะครับถ้าเกิดถ่ายให้ดูสภาพนี้เพราะว่ารีบลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะครับยางปีสิบเก้านี่ ยางปีสิบเก้านะครับ ไฟอ่าไฟเลี้ยวนะฮะอยู่ติดกระจกนี่กระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับสวยๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้าสติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่เลยนะครับบันไดข้างมีมาให้นะครับพร้อมตรงสื่อคำว่า Highlander นะครับสี่ประตูยกสูง เกียร์ manual นะฮะสวยๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดนะครับมองหาอยู่ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยผมพร้อมที่จะไปจัดไฟแนนซ์พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สำหรับภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะสำหรับภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยๆเป็นเกียร์ manual นะพี่คันนี้เกียร์ manual นะครับ ดูนะครับยังไม่ได้เอาอะไรเอาอะไรออกนะลูกค้าเนี่ยให้ดูความเร็วจริงว่ารถผมเพิ่งขับกลับมาเนี่ยผมรีบถ่ายพี่ดูก่อนเลยนะครับ กลัวพลาดโอกาสดีๆนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนี่เป็นไง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นี่เป็นไงครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งสองด้านนะฮะกระจกปรับไฟฟ้านะครับ เกียร์ manual นะครับ แอร์เย็นเพลงดังครับ จอใช้งานได้จริงครับ ทุกอย่างใช้งานได้จริงหมดเลยนะฮะ สวยนะครับคันนี้ผมบอกเลยสวยนะครับ มีที่ตั้งโทรศัพท์นี่นี่คือยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าการปรับสภาพนะครับ กระจกเขาก็ติดกล้องหลังมาให้นะครับ เดี๋ยวนี้กล้องหน้ากล้องหน้ารถแล้วกัน ก็คือลูกค้าจะได้ไปแบบนี้เลยนะครับ ดูรายละเอียดโครงสร้างนี่ผมให้ดูเม็ดอาร์คคมๆนี่เป็นไงฮะ เม็ดอาร์คคมๆรีวิวให้เห็นแบบนี้เลย เอาง่ายๆว่าเรียวแค่ไหนนะครับ ถ้าจะรอว่าไปล้างแล้วมาถ่ายให้ดูได้ไหมได้ แต่จะทันไหมเอางี้ดีกว่าถูกไหมครับเพราะว่า เอฟ ซี ของตี๋เนี่ยเยอะนะครับลูกค้าทุกท่านเดี๋ยวลูกค้าโทรบอกว่าโหตี๋รถเข้ามาพี่ไม่เคยทันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอากันแบบนี้เลยนะครับ เข้าปุ๊บจับถ่ายเข้าปุ๊บจับถ่ายให้ดูเลยเนี่ย เรียวมากพอนะฮะสำหรับประตูด้านหลังนะฮะพวกห้องผู้โดยสารนะครับ ก็เป็นเบาะ จะเป็นเบาะผ้านี่ข้างหลังจะเป็นเบาะผ้าชี้แจงนี้ก่อนนะครับ ข้างหลังจะเป็นเบาะผ้า แต่หากว่า ไม่ต้องการบอกได้เลยนะฮะ ชุดเพดานตรงนี้เราก็ออกให้ว่าจะเป็นเลขยันเลขอะไรเนี่ยเราปัดออกให้หมดนะครับเพราะตอนนี้เจ้าของเก่าเขาน่าจะไปเจอมานะครับ นี่สวยๆนะครับ กิ๊บกิ๊บเดี๋ยวพาไปดูช่วงท้ายกันนะครับ สำหรับช่วงท้ายเนี่ยก็จะประมาณมานี้ผมให้ดูกันว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะเหตุผลที่รีวิวเร็วๆแบบนี้ลูกค้าจะได้เห็นเลยว่าเฮ้ยรถมันเข้ามาแล้วมันจอดเลยนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีใครเลยครับลูกค้าที่ขับรถเพิ่งซื้อมาแล้วก็มาขับจอดแล้วก็ขายเลยนะครับมีผมเนี่ยผมบอกเลยให้ดูคราบโคลนคราบดินทรายติดอยู่เลยนะครับ ดูนะครับช่วงไฟท้ายนะครับไม่มีแตกไม่มีชนรายงานลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลยเรียวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่ผมบอกเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Duo นะฮะ คันนี้นะครับป้ายทะเบียนนะครับจอจานกอไก่นะครับห้าเก้าหนึ่งห้าชลบุรีนะครับขับมาจากชลบุรีเลยคันนี้นะฮะ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Highlander สวยๆเลยกิ๊บกิ๊บนะครับบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหรือถ้าเลียวไม่พอเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาขั้นตอนการล้างด้วยไหมนะอยากได้ขั้นตอนแบบนั้นก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สอบถามเข้ามาว่า อยู่อาชีพนี้ออกได้ไหมทำงานที่ออกได้หมดครับลูกค้าขอแค่ว่าลูกค้ามีรายได้ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ว่าไม่ว่าลูกค้าจะทำงานอะไรสามารถออกได้หมดเลยนะครับมือจับนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้คือการลอยมาให้เรียบร้อยแล้วจาก D-Max จาก Isuzu D-Max เลยบันไดข้างก็มีมาให้ใช้งานได้จริงนะครับ นี่เป็นไง สวยๆเลยเอาไว้ง่ายๆคือผมรับจบทุกอย่างครับคิ้วกันศาสตร์เนี่ยมีมาเดิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับภายในคันนี้ก็นี่อย่างที่ผมบอกฝั่งนี้เราให้ดูทุกฝั่งนะครับ เดิมไม่เดิมลูกค้าดูนี่แล้วกันนี่หัวน็อตฝาประตู mark สี คิว ซี ยังอยู่อยู่เลยนะครับรถเพิ่งเข้าเพิ่งขับมา แล้วก็มาจอดให้ลูกค้าได้ดูเลยเนี่ยผมเลยคิดว่าคิดคิดไว้เลยว่า ไม่มีช่องไหนที่จะเรียวกว่านี้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ลูกค้าสบายใจในสิ่งที่ได้ของเรียวของคุณภาพดีจริงๆ ไม่ใช่ว่าคำว่าเรียวเนี่ยคือเรียวแบบชุยๆเรียวแบบว่า เรียวไปเรื่อยไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะเราเรียวเราต้องคุณภาพเกรดเอจริงๆด้วยนะครับเรียวคือเรียวแบบไหนลูกค้าต้องดูดีๆนะครับรถราคาหลายแสนนะฮะ นี่เป็นไงครับ กิฟกิฟเลยนะครับอยากทราบโปรโมชั่นอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือ add ไอ ดี ไลน์ที่เบอร์ด้านล่างหรือถ้าไม่ add สะดวก add โทรมาได้เลยนะครับพร้อมรับโทรศัพท์ลูกค้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเอาละครับดูกันมารอบคันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ชมกันสักเล็กน้อยนะครับพอเป็นแบบ สังเกตนะครับแต่ย้ำก่อนนะว่ารถยังไม่ผ่านผ่านการล้างหรือการปรับสภาพไปใดมาทั้งสิ้นครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชม สักครู่นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ชมมาเลยว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับปรับอะไรมาบ้างนะครับ ปึ๊บ นี่ รถเพิ่งเข้าขับมันจากชลบุรีปุ๊บรีบถ่ายให้ทุกท่านได้ดูก่อนเลยนะครับกลัวว่าเผื่อมีคนอื่นเขาจองไปอะไรเงี้ยครับเซลล์เราจะไม่ทันนะครับ พอเซลล์ไม่ทันปุ๊บลูกค้าผมจะต้องพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับซึ่งมันไม่แบบมันไม่ควรที่จะพลาดเอาง่ายๆนะครับ ดูนะครับลุยแค่ไหนลูกค้าดูเอานะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับดูดีๆนะลูกค้าลุยนี่คือลุยแบบไหนลุยแบบเกิดอุบัติเหตุหรือลุยแบบว่าไม่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ ชุดขี้โคลนมีเดี๋ยวขัดให้ใหม่หมดนะฮะต้องการพันต้องผ่านการสปาใหม่ทั้งหมดนะครับทุกรายละเอียดทุกอนูแต่ให้ดูกันว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ มาร์คสี คิว ซี อยู่ครบนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับเอาละครับสรุปรายละเอียดคร่าวๆนะสำหรับเจ้า D-Max คันนี้นะครับ Isuzu D-Max นะฮะ หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ Highlander ลูกค้า สี่ ประตูยกสูงคันนี้นะครับ ปี สิบหก นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งนึงนะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือนประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ ถูกใจท่านใดเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรไว้ได้เลยนะครับ หากคลิปนี้นะครับติพูดอะไรไวไปหรือผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยคนดูไว้ณที่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยสำหรับแฟน เอฟ ซี แฟนกระบะนะครับผมรับรองว่ามีกระบะให้ลูกค้าเลือกอีกเยอะนะครับผมกดกระดิ่งรอไว้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ